ปกติเด็กในยุคนี้ ไม่เข้าใจเรื่องการสวดมนต์นะ เพราะพ่อแม่ในยุคนี้บางครอบครัว ไม่ได้สอน เพราะเหตุใด เพราะไม่เข้าใจไง เพราะวัตถุเจริญไง ท่านให้สอนสวดมนต์เพื่อต้องการห่างจากความรู้สึกทางโลกมั่ง ให้ห่างมั่ง ยิ่งกลางวันเราทำงาน สารพัดเรื่องที่เราบันทึกอะ ทางตาหูจมูกลิ้นกาย คนโบราณเขาสวดมนต์ก่อนนอนเพราะ
เพราะอะไรครับหลวงตา
เอาจิตไปอยู่ที่ในคลื่นของพุทธมนต์
ครับ
ให้จิตเราเนี่ยไปคลื่นพระพุทธมนต์ มันจะได้ห่างจากความรู้สึกที่เราบันทึก ในวันนั้น โดยเฉพาะคลื่นที่ไม่ดี ให้ห่างคลื่นที่ไม่ดี เวลาฝัน มันก็ไม่ฝัน ในวันที่เรา บันทึก
ครับ
จะสังเกต ตอนกลางวันเราบันทึกอะไร เวลานอนมันจะตามไปฝันกลางคืน ใช่ไหมล่ะทั้งทางโลกและทางธรรม ทีนี้เราสวดมนต์ ก่อนนอนเนี่ยอะไรตามเราไป ก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไงก็บุญไง มันมากกว่านั้นนะ ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย เราห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆเนี่ย เราจิตเราก็ เป็นสายใยกับพุทธมนต์ มัน สุดยอดนะฮะ สุดยอดเลย เราห่างจากโลกเราต้องต้องเข้าใจเรื่องธรรม เพราะโลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกัน แต่ถ้าเราบันทึกทางโลกมาก เราจะเข้าใจทางธรรมไหมไม่เข้าใจ จะให้เรามาธรรมะล้วนๆเนี่ยคงไม่ใช่ เพราะเราต้องทำหากิน แต่เราเอาเวลาว่าง คือก่อนนอนต่อนอน ก่อนนอนหรือตื่นนอนให้สวดมนต์ เราจะปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน นี่แค่นี้
งั้นผมถามต่อพอบอกว่าสวดมนต์